สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านกันแล้วนะครับ สวัสดียามค่ำยามแลงนะครับ หลังจากนะครับเสร็จภารกิจการงานเนาะนะครับ เสร็จภารกิจการงานนะครับ ทำความสะอาดบ่อกุ้งบ่อปลานะครับ ทำความสะอาดหนทางนะครับ ที่ได้เฮ็ดได้ทำมาแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะนะครับ ได้หดต้นไม้ รดต้นไม้เล็กๆ น้อยๆ นะครับเนาะนะครับ ที่ได้เฮ็ดมาในแต่ละมื้อแต่ละวัน มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆ นะครับ ทุ่มกว่าๆ สิเข้า 2 ทุ่มแล้วครับ ได้มาทักทายพี่น้อง FC ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ นะครับ ในมื้อนี้ก็แล้วนะครับ หลังจากนะครับที่มื้อวานนี้นะครับบ่ได้อัดคลิปไปนะครับ บ่ได้อัดคลิปนะครับ มื้อวานนี้มื้อหนึ่งนะครับเนาะนะครับ มื้อนี้ก็เลยได้ถือโอกาสดีๆ นะครับ ได้มาอัดคลิปให้พี่น้อง FC นะครับ ได้เข้ารับชม รับฟังติดตามกันแล้วนะครับ ก็ผ่านพ้นนะครับมาด้วยดีเนาะนะครับ มื้อนั้นโอเออุดรพาเพลินก็ได้ไปถ่ายทำนะครับ คลิปนะครับ อยู่นะครับ ทางบ้านเก่าเฮือนหลังนะครับเนาะนะครับ ทางบ้านพี่สาวเนี่ยนะครับ บ้านแม่นะครับ ครับ คือว่าบ้านหลังนั้นนะครับ แม่ได้อยู่กับหลานสาวเนาะนะครับ หลานสาวก็ใหญ่เป็นสาวแล้วนะครับเนาะนะครับ กะโอเออุดรพาเพลินก็ได้ไปนะครับ ไปกราบไปไหว้เพิ่นเนาะนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ไปกราบไปไหว้เพิ่นนะครับ ยกยอนะครับ ผู้เป็นแม่นะครับ ขึ้นไว้เหนือหัวเนาะ เพิ่นว่านะครับ เฮ็ดหยังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันจั่งนะครับสิเจริญก้าวหน้านะครับ รุ่งเรืองต่อๆ ไปก็แล้วนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ อันนี้คือผ่านพ้นมาด้วยดีเนาะนะครับ ผ่านพ้นนะครับ ไปด้วยดีนะครับ สำหรับวันแม่แห่งชาตินะครับ ฝากไปจะหน่อยเด้อนะครับ ผ่านพ้นนะครับ ไปด้วยดีนะครับ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะนะครับ ผ่านพ้นด้วยดี ผ่านพ้นไปด้วยดีก็แล้วนะครับ กะนะครับ กะฝนฟ้านะครับ ก็ได้ตกลงมาเนาะนะครับ ฝนฟ้าก็ได้ตกลงมานะครับ ผู้นะครับ ดำไฮ่ดำนานะครับ ผู้กล้าหลกหม่ง ผู้ไถข้าวไถน้ำนะครับ ผู้ปักผู้ดำแล้วเสร็จแล้วก็มีเนาะนะครับ ผู้ปลูกผักปลูกหมี่นะครับ ฝนตกลงมานะครับ สิ่งที่เฮาปลูกไว้นะครับ เป็นวัชพืชนะครับ ด้านนะครับ การเกษตรนะครับ ก็สิได้อุดมสมบูรณ์ขึ้นเนาะนะครับ สิได้อยู่ได้กินนะครับ ในแต่ละปีแต่ละปีนะครับ ที่ได้เฮ็ดนะครับ ในแต่ละวันแต่ละเดือนก็ว่าได้นะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็ ในมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณขอบคุณเด้อนะครับ พี่น้อง FC หรือ ผู้รับชมติดตามทางช่อง YouTube รวมไปถึงนะครับ ผู้หนุนในการค้าการขายในเนื้อกินโอเออุดรพาเพลินได้ไปขายในมื้อนี้นะครับโอเออุดรพาเพลิน ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อพี่น้องนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ที่ได้อุดหนุนในการค้าการขายนะครับในแต่ละมื้อแต่ละวัน ของโอเออุดรพาเพลินโดยดีเสมอมา โอเออุดรพาเพลินนะครับขอขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วเด้อนะครับรวมไปถึงน้องๆหนูๆนะครับ ลูกหลานนะครับที่ได้อุดหนุนนะครับในการไปขายในแต่ละมื้อแต่ละวันก็ ถือว่านะครับ ดีเนาะนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับ บรรยากาศในมื้อนี้นะครับเป็นเงียบๆนะครับ ฝนฟ้ากระทบปล่อยๆนะครับเนาะนะครับตกซุมื้อนะครับฝนฟ้านะครับ ตกซุมื้อซุวันนะครับ ก็พอได้ ใส่ข้าวใส่น้ำนะครับเนาะงามให้เขียวขึ้นนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับ ก็หน้านี้นะครับก็ เดือนนี้นะครับเป็นเดือนนะครับ สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2500นะครับ64แล้วนะครับ ฝากไว้จะน้อยเด้อนะครับพ.ศ. 2564นะครับฝากไว้จะน้อยเด้อนะครับ ก็ เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีที่ดีนะครับสำหรับในปีนี้นะครับแต่ว่าก็ ช่วงนี้ก็โควิดเนาะนะครับก็ขอให้ พี่น้องนะครับพ่อพี่น้องนะครับ ทางอุดรนะครับหรือทางต่างจังหวัดนะครับ ก็ระบาดทั่วโลกนะครับพี่น้องสำหรับในตอนนี้นะสำหรับโรคโควิดหรือโรคเดลต้านะครับที่ ยังระบาดที่ในตอนนี้นะครับก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีเด้อนะครับ safety ความปลอดภัยนะครับออกจากบ้านจากเรือนอย่าลืมปิดผ้าปิดจมูกปิดแมสกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็ มื้อนี้ก็ถือว่านะครับ เป็นบรรยากาศดีๆนะครับ สิหนาวเนี่ยก็บ่หนาวสิร้อนก็บ่ร้อนนะครับพอดีพองามนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ เดือนสิงหานะครับ จักหน่อยก็เข้าหน้าหนาวเนาะนะครับ เข้าหน้าหนาวนี่นะครับก็ เข้าหน้าหนาวนี่ก็คือเข้าทอกเข้ามันนะครับเนาะนะครับ หน้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับก็เป็นนะครับ หน้าช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนี่ยก็ เป็นเดือนธันวาเนี่ยนะครับบางคนก็เกี่ยวเดือนมกราปีใหม่นะครับประมาณนั้นนะครับเนาะนะครับ ไว้จะหน่อยนะครับ ทางทุ่งทางนานะครับก็ คันน้ำขอดมานะครับก็ช่วงนะครับเข้ามันนะครับช่วงน้ำคันมีน้ำขอดมานะครับ ก็ได้ปลาซิวมาหมกนะครับเนาะนะครับ ผู้ใส่เบ็ดใส่ก้างก็ได้กบมาอยู่มากินนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ อันนี้คือการหากินนะครับ ทางภาคอีสานนะครับเนาะนะครับ อันนี้คือว่าโอเออุดรพาเพลินนะครับ เว้าจำลองนะครับ คำเว้านะครับ ให้พี่น้องนะครับ คิดภาพมึงเอานะครับเนาะนะครับ หาอยู่หากินนะครับ แบบทางภาคอีสานแบบพอเพียงเนาะนะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับ สู่ทุกคนทุกๆท่านนะครับ รวมไปถึงนะครับ โตของโอเออุดรพาเพลินพร้อมกันแล้วนะครับ ก็หาไปกินไปนะครับเนาะ ค่อยเฮ็ดค่อยหาค่อยๆสร้างไปนะครับ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันก็สิดีขึ้นเองนะครับเนาะนะครับ ความพยายามนะครับ อยู่หม่องใดนะครับ ความสำเร็จอยู่หม่องนั้นกันแล้วนะครับ นะครับ ให้พี่น้อง FC นะครับ ให้ตั้งใจนะครับ มีความอดทนเข้มแข็งนะครับ พี่น้องนะครับ คิดสิเฮ็ดหยังนะครับ พี่น้องก็ต้องเฮ็ดให้มันสุดๆนะครับ ตลอดไปกันแล้วนะครับ จนได้ดีขึ้นมานะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จักหน่อยนะครับ มันถึงจะเป็นนะครับ การดีกันแล้วนะครับ บ่ว่าแต่โอเออุดรพาเพลิน บ่กับพี่น้องเนาะนะครับ นะครับ โอเออุดรพาเพลินก็คติประจำใจนะครับ ก็ฝังใจไว้ในใจตลอดนะครับเนาะนะครับ โอเออุดรพาเพลินก็ต้องสู้คือกันนะครับเนาะ สู้ไปก้าวเดินไปนะครับ เข้มแข็งนะครับ อดทนสู้อย่างนะครับเนาะนะครับ เพื่อมื้อข้างหน้านะครับ มันก็สิดีขึ้นอีกนะครับเนาะ ฝากไว้จักหน่อยนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ คือวันอาทิตย์นะครับ วันพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์นะครับ ก็หลายคนหลายท่านนะครับ อาจสินะครับ ไปพักผ่อนแหน่เนาะนะครับ ได้พักผ่อนหรือไปเที่ยวไปหาพักผ่อนนำกันหมู่นี้นะครับเนาะนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ การใช้รถใช้ถนนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ฝนก็ได้ตกลงมาเนาะนะครับ ถนนอาจสิลื่นนะครับเนาะนะครับ ก็ค่อยไปค่อยมานะครับเนาะนะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุนะครับ เกิดจากนะครับ ถนนลื่นนะครับ ไปชนกันเนี่ยก็หลายครั้งนะครับเนาะนะครับ อย่างเช่นนะครับ ทางเลี้ยวนะครับ เลี้ยวแบบหลบๆป่านะครับเนาะนะครับ ไปชนกันบวกกันนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ หลายดังเช่นเดียวกันนะครับ บ่แม่นว่าแต่ในเมืองไทย เมืองนอกเมืองนาก็เช่นเดียวกันนะครับเนาะ ทั่วโลกนะครับ ก็ระมัดระวังเอากันแล้วนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ ก็มื้อนี้ก็มาเว้านะครับ ถึงนะครับ การไปถ่ายทำนะครับ ทางบ้านแม่นะครับ ไปผูกข้อต่อแขนนะครับ ข้อต่อแขนนะครับ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงนำเนาะนะครับ คือวันแม่แห่งชาตินะครับ คือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ คือการถ่ายทำนี่คือว่านะครับ สำเร็จผลทุกประการกันแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆได้มาคุยทักทายพี่น้องนะครับ ช่วงนะครับ หลังครัว หลังบ้านหลังเฮือนเด้อนะครับ ช่วงหน้าห้องน้ำกันแล้วนะครับเนาะนะครับ หลังจากที่อาบน้ำอาบในเรียบร้อยนะครับ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยนะครับได้มาทักทายพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับบ่อยากบ่ระยะห่างเด้อนะครับ บ่อยากนะครับพูดคุยนะครับ มากไปกว่านี้นะครับเนาะนะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับ สิขอจบคลิปนี้นะครับด้วยคำว่านะครับ สุขีสุขังพลังคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกลโลกนี้คุ้มครองนะครับ ให้พี่น้องนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับทั่วโลกรวมถึงชาวอุดรทุกๆท่านนะครับ ให้ห่างหายจากโรคโควิดนะครับ อย่าโรคร้ายมาเบียดเบียนพี่น้องนะครับให้พวกพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่ามี คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งทุกอย่างนอนหลับขอได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสน ให้ ก้าวให้เดินต่อๆไปนะครับ พร้อมกันครับโอเออุดรพาเพลินเด้อนะครับสำหรับ FC ผู้รับชมติดตามนะครับรวมถึงผู้นำการค้าการขายนะครับ รวมถึงพี่น้องนะครับทั่วฟ้าเมืองไทย ทั่วโลกกันแล้วนะครับให้ก้าวให้เดินนะครับ สู้ต่อไปนะครับ เพื่อประโยชน์สุขนะครับ ของทุกๆคน และก็ทุกๆท่าน ตลอดไปกันแล้วนะครับสวัสดีครับโอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่ไปเรื่อยๆนะครับในการถ่ายทำ ของโอเออุดรพาเพลิน ในแต่ละครั้ง แต่ละมื้อแต่ละวัน แต่ละเดือนหรือ เดือนต่อๆไปหรือปีต่อๆไปกันเลยนะครับ สวัสดีครับอีกครั้งนะครับ ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับโอเคครับครับผม ครับ